สวัสดีครับ สำหรับในวันนี้ผมขอนำเสนอเรื่อง พระนอนวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ปางอสุรินทราหู ซึ่งมีตำนานของอสุรินทราหูกล่าวไว้ในพระนิพนธ์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส กล่าวว่า สมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณวัดเชตวันวิหาร นครสาวัตถี ครั้งนั้น อสุรินทราหูได้สดับพระเกียรติคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า พระองค์ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ เป็นศาสดาของเทวดาและเหล่ามนุษย์ อสุรินทราหูได้ฟังแล้วก็มีความปรารถนาจะไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค แต่กลับคิดว่า พระพุทธเจ้านั้นเป็นมนุษย์พระกายเล็ก ถ้าเราไปเฝ้าต้องก้มมอง เป็นความลำบากไม่เคยก้มเศียรให้ใคร จึงระงับการเฝ้าเสีย แต่ก็ยังเห็นทวยเทพและเหล่าพรหมทั้งหลายไปเฝ้า จนวันหนึ่ง จึงขอเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคทรงทราบ จึงให้พระอานนท์จัดสถานที่รองรับอันกว้างใหญ่ ราชบัญจถรฉันจะนอนรับอสุรินทราหู ครั้นใกล้เวลา พระองค์ทรงทำปาฏิหาริย์นิรมิตพระกายใหญ่กว่าอสุรินทราหูหลายเท่า อสุรินเห็นเข้าก็อัศจรรย์ใจ แม้แต่พระบาทก็ใหญ่กว่า อสุรินทราหูกลับต้องแหงนหน้าชมพระพุทธลักษณะอันงดงามของพระพุทธองค์ พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า อสุรินทราหู บุคคลทั้งหลายเมื่อได้ทราบข่าวเล่าลือไม่ว่าเรื่องใด หากยังไม่ได้เห็น ไม่พึงติชมก่อน เหมือนปลาใหญ่ในหนองบึง มันอาจคิดว่าตัวมันใหญ่ เพราะยังไม่ได้เห็นปลาในมหาสมุทร พระพุทธองค์จึงพาอสุรินขึ้นไปยังพรหมโลก ซึ่งมีร่างกายที่ใหญ่กว่าอสุรินทราหูหลายร้อยเท่าพันเท่า อสุรินเกิดความกลัวตัวสั่นหลบอยู่เบื้องหลัง เหมือนกับแมงมุมที่เกาะอยู่ที่ชายจีวรพระ ท้าวมหาพรหม ได้ทูลถามว่า พระองค์นำตัวอะไรมา พระศาสดาจึงเล่าให้เหล่าพรหมฟัง หลังจากนั้น พระองค์จึงทรงทรมานให้ อสุรินทราหู ลดมานะทิฏฐิ อันกระด้างลงได้ มีหลักฐานในประชุมจารึก วัดพระเชตุพน กล่าวว่า พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม พระองค์โปรดเกล้าให้ก่อพระพุทธรูปไสยาสน์ ประดิษฐานไว้ในพระวิหาร ซึ่งพระวิหารนั้น พระองค์สร้างแบบอาคารไทยแบบประเพณี ประดับช่อฟ้าใบละกาหางหงส์ และมูลเหตุการสร้าง เป็นเพราะในวัดพระเชตุพนนั้น มีพระหลายปางแล้ว และในช่วงของเวลาครั้งบูรณะ วัดพระเชตุพน พระองค์จึงสร้างพระนอนปางไสยาสน์องค์นี้ขึ้น พุทธลักษณะ ของพระนอนนั้นนอนตะแคงขวา โดยมีพระหัตถ์ขวา รองรับพระพักตร์ และมีหมอนหนุนพระเศียรไว้ด้วย พระพักตร์นั้นเป็นรูปไข่ พระโขนงโค้ง พระนาสิกโด่ง พระเนตรเปิด พระโอษฐ์ยิ้ม ส่วนเม็ดพระศกนั้นขดก้นหอย มีอุศนีสะ และพระเกศมาลาประดับ พระบาทนั้น ยาวเสมอกัน นิ้วพระบาท ยาวเสมอกัน และที่พระบาทนั้นมีลวดลายมงคลร้อยแปด ภาพลายมงคลนี้ ประดับด้วยมุกเป็นงานศิลปะ ที่งดงามแห่งรัตนโกสินทร์ หวังว่าทุกท่านคงคลายความสงสัยลงแล้ว ว่าทำไมพระนอนจึงสร้างได้ใหญ่โต ทุกท่าน มาวัดโพคงหมดความสงสัยลง ได้รู้ ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธองค์หลายเรื่อง อย่างเช่น ตนนั้นยิ่งใหญ่กว่าคนอื่น การยกตนเองข่มผู้อื่น คนมีความรู้น้อยคิดว่าตนเองนั้นเป็นปราชญ์ และเรื่องความทิฏฐิต่างๆดังเช่นนี้ กับปางอสุรินทราหูแห่งวัดโพธิ์